สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี วันนี้ก็ มาชี้แจงเรื่องของยายฝันแม่นนิดนึงนะของคุณยายฝันแม่น นะ ของคุณยายฝันแม่นทุกครั้ง ที่แอดมินปล่อยไปนะ ปล่อยเป็นคลิปเสียง นะไม่ใช่เอาวิดีโอมาเอาเป็นคลิปเสียงเฉยๆ นะ แอดมินก็คุยกับเจ้าของช่อง นะคุยสองครั้งแล้วนะ บอกว่าแอดมินเอาเอาคลิปเสียงมาลงนะ แอดมินเอาคลิปเสียงมาลง แต่ว่าไม่เอาไม่เอาเป็นวิดีโอมาลงเอาเฉพาะเสียงนะ แอดมิน ทำ แล้วก็โทรคุยกับเขานะ โทรคุยขอเขาก็คือคุยคุยกับเขาสองครั้งแล้วโทรหาสองครั้งแล้วนะ เขาก็บอกว่า ค่อยเป็นค่อยไป นะเขาบอกค่อยเป็นค่อยไป ก็คือเขาไม่ได้ว่าอะไรที่เอาคลิปมาลงแต่ว่า เอาเป็นคลิปเสียงนะถ้าเป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวมันมันจะผิดกฎ YouTube นะ แต่ว่าคลิปเสียงอะได้นะคลิปเสียงอะได้ แต่ว่าช่องอื่นนี่เขาเอาคลิปทั้งคลิปกันลงลงกันเต็มเลยนะแต่ว่าแอดมินก็ไม่ได้นั่นหรอกเพราะว่า เราก็โทรไปไปขอกับอ่าพี่โรจน์นะโทรไปขอกับพี่โรจน์นะโทรสองครั้งแล้ว บอกว่าขอนำเสียง เอาเสียงที่คุณยายเล่านะที่คุณยายเล่าฝันนะเอามาให้ เอฟ ซี นะเอามาให้ เอฟ ซี แล้วทีนี้ พี่โรจน์แกเข้าใจนะ แกเข้าใจแกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่าบันอ่า เอฟ ซี ของพี่โรจน์นะ เอฟ ซี ของพี่โรจน์ บางท่านนะแต่เพราะบางท่านนะ คอมเมนต์มาว่าแอดมินแบบว่าบางท่านเนี่ยว่า คอมเมนต์แบบหยาบคายมากนะหยาบคายมาก แอดมินก็เลยตัดสินใจว่า ต่อไปแอดมินจะไม่เอาคลิปเสียงของคุณยายมาลง นะเพราะว่า แอดมินก็คุยกับพี่โรจน์ไปแล้วนะพี่โรจน์ก็ให้แอดมินคุยกับ อ่าให้ add ไลน์คุยกันนะแอดมินก็ add ไลน์คุยกับพี่โรจน์นะ คือโทรหาสองครั้งนะและก็ พี่โรจน์บอกว่าให้แอดมินให้ให้แอดมินอ่ะ อ่า add ไลน์คุยกับคุยกับพี่โรจน์นะแอดมินก็ add ไลน์คุยกับพี่โรจน์ คุยกันทางไลน์แล้วคุยทางโทรศัพท์สองครั้งแล้วก็คุยกันทางไลน์ นะแต่พี่โรจน์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ พี่โรจน์ก็บอกว่าให้ค่อยเป็นค่อยไปนะ แอดมินก็บอกว่าแอดมินน่ะยังเป็นช่องน้อยอยู่นะเป็นช่องเล็กๆอยู่ นะก็ ก็บอกเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เขาก็บอกว่า ว่าค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนเขาบอกกันนะ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าเรื่องที่นำคลิปมาลงมาอะไรนะ แต่ว่า เอฟ ซี คอมเมนต์แต่ละครั้งแอดมินก็เลยตัดสินใจว่าแอดมินจะไม่ลง นะจะไม่ลงเพราะว่าตอนที่แอดมินลงอ่ะแอดมินจะต้องบอกก่อนทุกครั้ง ตอนที่ต้นคลิปแอดมินจะต้องบอกว่าเป็นคลิปเสียงของคุณยายฝันแม่น อ่ามาจากช่องนี้ช่องนี้นะแอดมินต้องบอกทุกครั้ง แต่คนที่คอมเมนต์ก็ยังคอมเมนต์ว่านะทั้งๆที่แอดมิน เป็นคนเสนออ่า เป็นคนแนะนำช่องให้ช่องพิโรธเขานะ แนะนำให้ช่องพิโรธเขาแต่ เอฟ ซี บางท่านก็ยังคอมเมนต์ว่า บางท่านก็นี่ว่า ว่าคำหยาบมากนะว่าคำหยาบมาก แอดมินก็เลยตัดสินใจว่า ต่อไปแอดมินจะไม่ลง นะจะไม่ลง แต่ถ้าท่านแต่ถ้า เอฟ ซี อยากได้ตัวเลขแอดมินจะเอาตัวเลขมาให้นะ เอาตัวเลขมาให้แต่ไม่เอาเอาไม่เอาเสียงเข้ามาลงนะ ก็คือต่อไปนี่แอดมินจะลงเฉพาะตัวเลขของคุณยาย อ่ะคือคุณยายได้ตัวเลขเอ่อตัวไหนฝันได้เลขตัวไหนแอดมินจะลงเลขนั้นให้ นะแต่ว่าจะไม่เอาเสียงของคุณยายมาออกแล้วนะเพราะว่า คือทางทางทางพิโรธแกไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี เขาว่าแอดมินก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาต่อไปเอาเอาเฉพาะตัวเลขมาอย่างเดียวนะเอาเฉพาะตัวเลข ก็คือของคุณยายอ่ะคุณยายงวดนี้แกฝันแกก็ยังไม่มั่นใจนะยังไม่มั่นใจ คุณยายแกก็เลยรอสรุปพรุ่งนี้ คือก็คือรอดูคืนนี้อีกคืนหนึ่งว่า ว่าคืนนี้จะฝันซ้ำไหมนะจะฝันฟันซ้ำไหม ถ้าฝันซ้ำมีตัวเลขคุณยายก็จะบอกให้ตอนตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่ได้ฝันซ้ำก็คือก็คือเลขนี้เลยนะ วันนี้คุณยายฝันนะคุณยายฝัน ฝันแต่ไม่ค่อยได้เลขหรอกงวดนี้นะ คุณยายฝันไม่ค่อยได้เลขคุณยายฝันบอกว่า คุณยายฝันบอกว่า อ่า มีคนตายสองศพ นะมีคนตายสองศพคุณยายฝันนะคือเขาเขามากางเต็นท์น่ะมากางเต็นท์ กางเต็นท์แล้วก็ คุณยายแกถามว่ามากางเต็นท์ทำไม นะ แล้ว ชาวบ้านเขาบอกว่ามีคนตายสองศพตายพร้อมกันสองศพนะ คุณยายก็เลยตีให้ว่าสองศพก็น่าจะเป็นสองศูนย์นะ แล้วคุณยายแกก็ไปเห็นที่เสา นะเห็นตัวเลขที่เสา คือมีเอ่อมี เป็นผู้หญิงน่ะมาอยู่อยู่บนหลังคาบ้านอยู่บนหลังคาบ้านแล้วก็ส่งเสียงมาหาคุณยาย แต่ว่าไม่บอกเลข นะงวดนี้ไม่มีการบอกเลข แต่คุณยายหันไปเห็นที่ต้นเสาต้นเดิม ที่คุณยายเคยเห็นเสาต้นนี้ ครั้งนั้นคุณยายเห็น อ่า เจ็ดสองห้าเออเจ็ดสองห้า นะ แต่ว่าไอ้ครั้งนั้นนะมันออกเจ็ดหนึ่งห้านะออกเจ็ดหนึ่งห้าแต่คุณยายเห็นเจ็ดสองห้าไอ้ครั้งนั้นนะ นะ ก็งวดนี้คุณยายก็เห็น เห็นเลข ที่ต้นเสาอีกแล้วอ่ะนะเห็นเลขเป็นเจ็ดสี่สี่ นะเดี๋ยวแอดมินจะให้ดูนะ คุณยายเห็นเลขที่เสานะ เจ็ดสี่สี่ นะแล้วก็มีคนตายสองศพ นะมีคนตายสองศพ อ่ะให้ดู นะมีคนตายสองศพนะเห็นเลขที่เสาเจ็ดสี่สี่ นะสองศพคุณยายก็เลยตีเป็นสองศูนย์นะ สองศพคุณยายตีเป็นสองศูนย์แต่แอดมินไม่กล้า แอดมินก็เลยเขียนสองอย่างเดียวแล้วก็เขียนศพอ่ะสองศพนะ แต่ว่าจะมาสองศูนย์หรือเปล่าแอดมินก็ไม่รู้นะ อันนี้คือที่ความฝันของคุณยายนะความฝันของคุณยาย อ่ะยังไงก็ต้องขอขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่ไม่ได้นำคลิปเสียงมาลงให้นะ เพราะว่าต่อไปแอดมินตัดสินใจแล้วว่าจะเอาเฉพาะตัวเลขมาให้เฉยๆ จะไม่เอาเสียงของ ของอ่า คุณยายมาลงให้นะ ก็ถ้าท่านใด ติดตามตัวเลขของคุณยายก็แอดมินจะลงให้ นะแต่ว่าถ้าไม่มีคลิปเสียงแล้วไม่มี บางท่านไม่ไม่ชอบไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ไม่อันนี้ไม่เป็นไรเหมือนกัน นะแต่ว่าแอดมินก็ นะ ทำได้แค่นี้แหละนะ แล้วมาดูมาดูของ เลขวัดภูกระแตนะเลขวัดภูกระแต เลขวัดภูกระแตนี่งวดที่แล้วเขาเข้าสามห้านะเขาเข้าสามห้า แต่งวดนี้วัดภูกระแต มันเป็นเลขตรงกับของคุณยายนะ งวดนี้ที่แอดมินได้มานะ แอดมินได้มามันเป็นเลขตรงกับของคุณยายนะ ของวัดภูกระแตนะ นะ หลวงพ่อท่านบอกว่า ร้อย นะร้อยอยู่หลักสี่เอ่อ ร้อยสี่ก็คือสี่หลักร้อยนะสี่หลักร้อย นะ พ่อท่านเขียนให้สี่เจ็ดสี่ หลักเขียนสองตัวให้หกสามนะ ของวัดภูกระแตซึ่งตรงเลขกับของคุณยายฝันแม่นเจ็ดสี่สี่ นะเจ็ดสี่สี่ แต่ว่าของวัดอ่า วัดภูกระแตได้สี่เจ็ดสี่นะมันเป็นเลขเดียวกัน นะแอดมินก็เลยเอามาลงพร้อมกันเลยเพราะว่ามันเป็นเลขเดียวกันนะ <coughs> แล้วก็มีของสาวพม่านะ สาวพม่าที่แอดมินเคยพูดเอาไว้บอกเอาไว้นะแอดมินพยายามขอ สาวพม่าคนนี้ขอถ่ายคลิปนะเพื่อจะมาลงช่องเพราะว่าสาวพม่าคนนี้ถูกหวยทุกงวดนะ ไม่มีงวดไหนที่จะไม่ถูกถูกทุกงวดนะ ถูกทุกงวดแอดมินก็เลย วันนี้ก็ไปขอเขานะขออีกบอกว่าขอถ่ายถ่ายด้านหลังก็ได้หรือว่า ไม่ถ่ายให้เห็นตัวก็ได้ฟังแต่เสียงก็ได้นะ เขาก็ยังอายเขาก็ยังบอกว่าเขาอายนะ ก็เลยบอกว่าอะอย่างนั้นขอตัวเลขมานะขอตัวเลขมาเขาก็เลยให้ตัวเลขมานะ เห็น เอฟ ซี บางท่านก็ยังอ่ายังถามอยู่ว่าตกลงเลขสาวพม่าไปเลขอะไรนะ แอดมินก็เอามาให้แล้วแต่ว่าถ่ายคลิปเขายังไม่ให้ถ่าย นะเขายังอายอยู่นะ อ่าเป็นสาวพม่านะสาวพม่าแอดมินก็เข้าไปคุยกับเขานะมิงกระบาคำยานะ มิงกระบาคำยานะสวัสดีครับ เขาให้มา จริงๆเขาให้มาหกหางหกหางแต่ว่ามันเป็นเลขอั้นสองหางแอดมินก็เลยตัดไม่เอา ก็เลยเอาเหลือแค่สี่หางนะ มีสี่หก สี่แปด ห้าแปด นะสี่หกสี่แปดห้าแปด แล้วก็สองเก้าหกแปด แล้วก็แปดศูนย์แต่แปดศูนย์แอดมินไม่เขียน เพราะว่าแปดศูนย์มันเป็นเลขอั้นเหมือนกันแอดมินก็เลยไม่เขียนนะ สาวพม่า มิงกระบาคำยา สี่หกสี่แปด ห้าแปด สองเก้าหกแปด แต่จริงๆเขาให้แปดศูนย์อีกตัวหนึ่ง แต่แอดมินว่า แปดศูนย์มันเป็นเลขอั้นด้วยอ่ะนะมันมีแปดศูนย์กับแปดห้าที่เขาอั้นแอดมินก็เลยไม่เขียนใส่ เพราะว่าแปดไอ้ห้าแปดนี่ก็แอดมินก็ฆ่าออกไปเลยนะ แอดมินฆ่าออกไปแล้วแปดศูนย์แอดมินก็เลยไม่ได้เขียนใส่นะ ก็เหลือแค่สี่ชุดของสาวพม่านะที่ เอฟ ซี อ่าคอมเมนต์มาถามนะ ก็เอามาให้ให้นะ ก็จะพยายามนะจะพยายามว่า ถ้างวดนี้เลขเข้าหรืออะไรยังนะแอดมินก็จะต้อง อ่ะยังไงก็ต้องพยายามขอ ให้เขาถ่ายให้ได้นะ ยังไงก็จะต้องขอให้เขาถ่ายให้ได้นะ นะวันนี้ก็มาคุยกันแค่นี้แหละมาอธิบายเรื่องของคุณยายฝันแม่นนะเรื่องของคุณยายฝันแม่นส่วนตัวเลขของคุณยายนี่จะออกหรือไม่ออกก็ อยู่ที่ เอฟ ซี จะพิจารณาเอานะอยู่ที่ เอฟ ซี จะพิจารณาเอา เพราะว่า ถ้าจะเอาคลิปเสียงมาลงหรืออะไรมาลงมันก็ได้เลขตัวเดียวกันนี่แหละนะ ก็ได้เลขตัวเดียวกัน ก็คือไม่ลงนะวันนี้ก็น่าจะคุยแค่นี้ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฝากเป็นกำลังใจนะฝาก ดันช่องน้อยๆช่องนี้เอาไว้หน่อยนะ นะดันช่องกันให้นิดนึงนะเพราะว่าแอดมินก็ยังเป็นช่องน้อยๆช่องเล็กๆอยู่นะ ก็วันนี้ก็น่าจะคุยแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแอดมินจะสรุปตัวเลข สรุปตัวเลขให้นะ แอดมินจะสรุปตัวเลขให้แต่ถ้าคุณยายคุณยายฝันแม่นฝันเพิ่ม แอดมินก็จะมาลงพร้อมกับสรุปตัวเลขเลยนะ จะเอามาลงให้พร้อมกับสรุปตัวเลขนะ ก็ เอฟ ซี ก็ลองลองลองรอดูนะดูว่า แอดมินจะปล่อยไปพร้อมกับเลขสรุปหวย นะของคุณยายฝันแม่นด้วยนะถ้าถ้าท่าน ถ้าท่านอ่า ถ้าท่าน ฝันเพิ่มนะถ้าท่านฝันเพิ่มนะถ้าคุณยายท่านฝันเพิ่ม นะ ก็วันนี้ก็มาคุยกันแค่นี้ก่อนครับยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี นะเฮงเฮงรวยๆ ซื้อหวยตัวไหนก็ขอให้ถูกนะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันขอให้ ปังๆเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนนะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน เอาไว้คลิปหน้าสรุปหวยค่อยเจอกันอีกที วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ